นะสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำประเทศที่สวยงามประชาชนที่มีความสงบกลับกลายเป็นสมรภูมิสงครามไม่ต่างจากซีเรียอิรักอัฟกานิสถานนะครับที่เผชิญมาแล้วรวมทั้งขณะนี้กำลังขยาย กลยุทธ์ดังกล่าวไปยังซูดานและซูดานใต้ นั่นหมายความว่าถ้าได้คนรุ่นใหม่มาเมื่อไหร่โอกาสประเทศไทยจะเหมือนยูเครนใกล้เข้ามาทุกทีนี่คือ สวัสดีครับผมกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะฮะการต่างประเทศ นะครับมีประเด็นร้อนๆโดยเฉพาะความขัดแย้งของสหรัฐอเมริกา จีนและรัสเซียที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจของไทย วุฒิสภาของสหรัฐอเมริกาก็ดีนนะฮะ มติขยายเพดานหนี้ นะครับส่งให้โจไบเดนรอดวิกฤตการชำระหนี้ประสบความสำเร็จ นะครับห้างยักษ์ใหญ่ชื่อดังบอกเศรษฐกิจอเมริกันยังคงเป็นสีแดง นะครับ วุฒิสภาสหรัฐอเมริกาลงมติสาม หกสิบสามต่อสามสิบหกนะครับผ่านมติ ขยายเพดานหนี้สหรัฐอเมริกาที่รู้จักนะฮะเพื่อป้องกันอเมริกันรอดพ้นการผิดนัดชำระหนี้ได้ทันก่อนที่จะยื่นต่อประธานาธิบดีโจไบเดนลงนามบังคับใช้ท่ามกลางข่าวทีวี ในประเทศรายงานกันทั่วห้างยักษ์ใหญ่สหรัฐอเมริกาสองแห่ง ออกคำเตือนเศรษฐกิจของอเมริกันยังคงสีแดง ผู้บริโภคประหยัดค่าใช้จ่ายเฉพาะที่จำเป็น และซื้อช้าลงนะครับในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะเป็นรายงานของสื่อตะวันตก เกี่ยวกับสงครามมีการยกระดับนะครับโดรนปริศนาบุกถล่มตึกสูงในมอสโกสัญญาณยูเครนเริ่มปฏิบัติการตอบโต้รัสเซีย ฝูงโดรนปริศนาถูกส่งเข้าไปโจมตีอาคารทั้งในและรอบๆกรุงมอสโกนับเป็นครั้งแรกที่เมืองหลวงรัสเซียตกเป็นเป้าหมายโจมตีลักษณะเช่นนี้ตั้งแต่รัสเซียเริ่มเปิดสงครามรุกรานยูเครนเมื่อต้นปีที่แล้วขณะที่ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้และประธานาธิบดีปูตินปูตินออกมาประณามสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเป็นการก่อการร้ายที่มีเจตนาสร้างความหวาดกลัวต่อพลเรือนของหมีขาวและยั่วยุให้มอสโกทำการตอบโต้ซึ่งสหรัฐอเมริกาก็ กลัวนะครับว่าจะเกิดสงครามโลกนะครับในสหรัฐอเมริกาก็โวฮะบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องครอบครองอาวุธนิวเคลียร์เพิ่มขึ้นเพื่อต่อกรกับจีนและรัสเซีย ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวระบุว่าสหรัฐอเมริกาไม่มีความจำเป็นต้องครอบครองอาวุธนิวเคลียร์เพิ่มขึ้นเพื่อป้องปรามนะ การกองกำลังร่วมระหว่างจีนกับรัสเซียเนื่องจากศักยภาพด้านทหารของอเมริกันนั้นก้าวหน้าอยู่แล้ว นะครับ ซัมมิดแวร์ยืนยันว่าสหรัฐอเมริกาจะเคารพข้อจำกัดด้าน อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ที่ระบุไว้ในสนธิสัญญา New Star นะครับปี สองพันสิบ จนกว่าสัญญาจะสิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบหก โดยมีเงื่อนไขว่ารัสเซียก็ต้องทำแบบเดียวกันซึ่งสหรัฐอเมริกายังผลิตนิวเคลียร์สู้ รัสเซียยังไม่ได้ ในขณะที่พันเอกกองทัพของสหรัฐอเมริกานะครับแอบทดสอบนะครับลับใช้ เอ ไอ บังคับโดรนโจมตีแซมพบเจอรูปแบบสุดโหด หันทำการโจมตีมนุษย์ที่เข้าทำการควบคุมด้านสีจิ้นผิงเตือนภัย เอ ไอ กำลังคุกคามจีน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าที่ประชุมซัมมิตของสมาคม การบินอังกฤษที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาในกรุงลอนดอนเจ้าที่เผยอเมริกันกำลังทำการทดสอบ เอ ไอ ให้บังคับโดรนเพื่อโจมตีพิกัดนะครับมิสไซล์จากภาคพื้นดินสู่อากาศ <coughs> ตามรหัสแซมแต่ เอ ไอ เลือกวิธีสุดโหดหันสังหารมนุษย์ผู้ควบคุมแทน เมื่อภารกิจสำเร็จแต่หลังข่าวแพร่ตามสื่อเพนตากอนออกมาปฏิเสธว่าไม่เคยทำการทดสอบเช่นนี้มาก่อน ด้านผู้นำสีจิ้นผิงของจีนเตือนระดับสูงให้ทำการควบคุมเทคโนโลยี เอ ไอ อย่างกว้างขวาง เชื่อร้ายกาจนะด้านขวาที่ยอดเหยื่อรถไฟโดยสาร ชนกันในอินเดียปรากฏว่าตายไป สองร้อยยี่สิบสาม ศพ ได้รับบาดเจ็บกว่า เก้าร้อย ราย เกิดเหตุรถไฟโดยสารสองขบวน พุ่งชนกันที่รัฐโอริสาของอินเดียมีรายงานยอดเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สองร้อยสามสิบสาม คน ได้รับบาดเจ็บกว่า เก้าร้อย คน และนับว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่ทางเกิดทางรางสร้างความเสียหายสูงที่สุด สำหรับอินเดียในรอบหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา ในขณะที่เป็นที่ฮือฮากระทรวงกลาโหม ของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นรัฐมนตรีจับมือกับพลเอกหลี ช่างฝูนะครับหลังจีนปฏิเสธที่จะทำการคุยด้วยกับสหรัฐอเมริกาย้ำการเจรจาเพื่อเลี่ยงความขัดแย้งเป็นเรื่องสำคัญ ลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุว่าตนมีความกังวลอย่างยิ่งที่จีนไม่ตอบรับคำเชิญพูดคุย เพื่อจัดการวิกฤตทางทหารพร้อมเตือนว่าการเจรจาเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง เป็นสิ่งที่สำคัญขณะที่สื่อมวลชนทั่วโลกตีภาพขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกา เดินทางไปทักทายนะจับมือกับพลเอกลี ช่างฝูนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีน ระหว่างงานเลี้ยงอาหารค่ำที่สิงคโปร์ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนเรียกได้ว่าอยู่ในขั้นต่ำสุดในรอบหลายสิบปี เนื่องจากมีจุดยืนขัดแย้งกันแทบจะทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอธิปไตยในไต้หวันปัญหาการสอดแนมรวมถึงข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ นะครับ ในขณะที่อินโดนีเซียก็เสนอ พื้นที่เขตปลอดทหารให้ ยู เอ็น จัด ประชามติดับไฟสงครามรัสเซียยูเครน รัฐมนตรีกลาโหมของอินโดนีเซียออกมาเสนอแผนสันติภาพ เพื่อยุติการสู้รบในยูเครนโดยให้มีการจัดตั้งเขตปลอดทหารและมอบหมายให้องค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เข้ามาเป็นคนกลางในการจัดทำประชามติตัดสินอนาคตของดินแดนซึ่งเรียกว่าเป็นพื้นที่พิพาทนะครับแผนสันติภาพที่อินโดนีเซียเสนอ ยังรวมถึงการให้คู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายทำการตกลงหยุดยิง ในฐานที่มั่นปัจจุบันจัดตั้งเขตปลอดทหารโดยให้กองกำลังทั้งสองฝ่ายล่าถอยออกจากแนวหน้า เป็นระยะทาง สิบห้า กิโลเมตรและให้ ยู เอ็น ส่งกองกำลังสันติภาพเข้าไปกำกับดูแลพื้นที่ดังกล่าว นะครับพลเอกบราโบโวเสนอให้ ยู เอ็น จัดการทำประชามติ เพื่อให้ทราบถึงความปรารถนาที่แท้จริงของประชากรส่วนใหญ่ในพื้นที่พิพาทเหล่านั้นครับบอกว่าผมขอเสนอให้ที่ประชุมเชงกรีล่านะครับไดอะล็อกแสวงหาช่องทางเพื่อออกคำแถลงการร่วมโดยสมัครใจเรียกร้องให้ยูเครนและรัสเซียเริ่มต้นกระบวนการเจรจาสันติภาพในทันที นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะก็เป็นเรื่องราวของ ซิดนีย์ หมอกลงปรากฏว่าจัดกระทบการเดินเรือของเฟอร์รารี่ นครซิดนีย์ประเทศ ออสเตรเลียนะครับเผชิญหมอกลงหนาจัด ส่งผลทำให้ต้องระงับการให้บริการเรือเฟอร์รี่ทั้งขาไปและขากลับเป็นการชั่วคราว ญี่ปุ่นก็ปรากฏว่าเกิดฝนตกหนัก พายุ มาวานะครับตายแล้วหนึ่งศพสูญหายอีกอย่างน้อยสองราย อิทธิพลของพายุโซนร้อนมาวาส่งผลทำให้ฝนตกหนักในญี่ปุ่น จนต้องสั่งเตรียมพร้อมอพยพประชาชนหลายพันคนโดยมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งศพและสูญหายไม่ทราบชะตากรรมอีกอย่างน้อยสองราย นะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะสหรัฐอเมริกาก็ตีบทแตกฮะ ผ่านมติเพิ่มเพดานหนี้สื่อวิเคราะห์แบบนั้น รัฐบาลของสหรัฐอเมริการอดพ้นจากการผิดนัดชำระหนี้หลังวันที่สองมิถุนายนสภาคองเกรสสหรัฐอเมริกาประสบความสำเร็จในการผ่านร่างกฎหมายขยายเพดานหนี้ นะครับสาธารณะของประเทศภายหลังจากพรรครัฐบาลเดโมแครตและฝ่ายค้านรีพับลิกันทำการต่อรองเจรจา ประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องการใช้ โดรนสอดแนม เมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันนะฮะที่รัสเซียกล่าวหาสหรัฐอเมริกา ว่าได้ใช้ในการแฮ็กระบบโทรศัพท์โทรศัพท์มือถือของยี่ห้อ iPhone นะสามารถควบคุมและทำการโจรกรรมข้อมูล กล่าวนี้นะมีการเปิดเผยและมีการโปรดโปงนะเรื่องนี้จากสื่อของสหรัฐอเมริกาเองว่ามีการใช้โดรน สังหารโดยใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือสำคัญนะโดยมีเป้าหมายว่านะทำการโจมตีฝ่ายตรงข้ามแต่ปรากฏว่า กับมีคำสั่งว่าถ้ามีการขัดขวางการโจมตี ให้ทำการเล่นงาน ผู้ที่ทำการขัดขวางได้ทันทีนะซึ่งปรากฏว่าข่าวนี้หลุดออกมาทางสหรัฐอเมริกาปฏิเสธแต่จีนยืนยันว่าโดรนเหล่านี้หรืออุปกรณ์ เอ ไอ เหล่านี้กำลังเข้าทำการแทรกแซงจีน ในเรื่องความขัดแย้ง นะครับในส่วนของรัสเซียกับยูเครนที่มีสหรัฐอเมริกาเข้ามาทำการเกี่ยวข้องนะครับอินโดนีเซียก็มีการเสนอให้ทางกองกำลังสหประชาชาติเข้าไปทำการควบคุมและกำกับดูแลโดยให้ทั้งสองฝ่ายถอยออกจากพื้นที่ขัดแย้งในระยะทาง สิบห้า กิโลและจะส่งกองกำลังสหประชาชาติเข้าไปเพื่อทำการเจรจาในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงแล้วการเจรจาลักษณะดังกล่าวแน่นอนฮะรัสเซียไม่เอาแน่นอนเพราะรัสเซียกำลังอยู่ในฝ่ายที่เรียกว่าได้เปรียบยิ่งสู้รบยาวนานเท่าไหร่ รัสเซียก็ได้เปรียบในเรื่องทางการทหารและลุกพื้นที่ลุกคืบมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆแล้วรัสเซียสามารถจบเกมได้ในแป๊บเดียวฮะ ด้วยวิธีการ ใช้อาวุธนิวเคลียร์ทำการโจมตี แต่รัสเซียไม่ทำในลักษณะดังกล่าวแต่ยังคงขยายการประจำการอาวุธนิวเคลียร์ไปยังเบลารุสนะครับพื้นที่โดยรอบของทางฝั่งยูเครนนั่นหมายความว่าถ้าเบลารุสยิงอาวุธนิวเคลียร์เข้าทำการโจมตียูเครนเมื่อไหร่ก็จะพ่ายแพ้ไม่ต่างจากญี่ปุ่นที่โดนที่ฮิโรชิมาซึ่งสหรัฐอเมริกาเคยใช้หลักคิดนี้มาก่อนแต่ประเด็นที่น่าสนใจเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้มีการถูกมอง นะครับจากนักธุรกิจ มองจากนักวิเคราะห์ว่าเหตุการณ์ไทยนั้นก็จะเหมือนกับยูเครนเพราะมีต้นแบบมาจากผู้นำเซเลนสกี้นะครับโบโรโดมีเซเลนสกี้นะครับผู้นำของยูเครนซึ่งเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นตัวตลกมาก่อนนะครับปรากฏว่า คนรุ่นใหม่ในยูเครนเรียกร้องและต้องการให้คนรุ่นใหม่เข้ามาทำการบริหารประเทศ แต่เซเลนสกี้นั้นก็ไปยืนข้างสหรัฐอเมริกาสุดท้ายก็ลากประเทศก้าวสู่สงคราม นะสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำประเทศที่สวยงามประชาชนที่มีความสงบกลับกลายเป็นสมรภูมิสงคราม ไม่ต่างจากซีเรียอิรักอัฟกานิสถานนะครับที่เผชิญมาแล้วรวมทั้งขณะนี้กำลังขยาย กลยุทธ์ดังกล่าวไปยังซูดานและซูดานใต้ นั่นหมายความว่าถ้าได้คนรุ่นใหม่มาเมื่อไหร่โอกาสประเทศไทยจะเหมือนยูเครนใกล้เข้ามาทุกทีนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน